ตาเอง
ช้า
ไปเดินเล่นกับเขาได้ไหมอ่ะเขาเหงา พวกลูกน้องก็กะโหลกหมาชิบหายเลยด้วย
ได้สิจีเขามีเวลาให้แต่เองตลอดอยู่แล้ว
เขาเขินนะ
ดูดิเขาหวานกันน่ะเขาไปได้ได้ไหม
ไม่ไอสัตว์ไปหายกับพวกกูเลยเดี๋ยวแอบเล่นข้างหลังกูอีก ไอสัตว์กูระแวงด่ากูไม่หายเลย
เอา ก็กูงี้ จะทำไงได้จะว่าไปกูแอบชอบเซนเซอร์ใหม่เมื่อกี้ดีว่ะกูชอบ
นั่นก็ไปไกลไอตัวอันตรายภัยสังคม ไอเหี้ยตะโกพ่ออีบารายไอเหี้ย
ไม่เอานะอย่างน้อยฉันกับแกก็เป็นผัวเมียกันแล้วนี่
กูไม่รับมึงติดผัวกูละแฮมกูไม่ได้เต็มใจมึงเกย์กูด้วย
ไม่เอานะไซ
อย่ามาใจกูอ่า
กูโดน เอ ดี อาร์
เชี่ยแม่ง
เกิดอะไรขึ้นวะ แล้วทำไม ถึงมีไซแอนกับจีได้วะเนี่ย
มึงเอาเพื่อนมึงออกไปกับกูเลยมันตริกีด่ากูเนี่ย
ฮะ ก็แค่หยอกเล่นเอง โอ้ยเนาะ
ก็เฮียลาสัตว์แค่ดูหน้ามึงก็รู้เลยว่ามึงจะเอาจริงๆ
แหมอ้ายก็รู้ดี ทำไมรู้ใจอ้ายขนาดนี้เนี่ย
กูเครียดเลย
อ่ะก็ได้ ไอ้ที มึงไปกับกู ทำไมอ่ะหืม เถอะหน้า อืม ถ้ามึงไป กูจะยอมให้มึงต่อ จริงอ่ะ พูดแล้วอย่าคืนคำนะ กูพูดจริงทำจริง ไม่เชื่อมึงถามคนภาคดู คนภาค มึงเห็นกูตอนโกหกไหมล่ะ ไม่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 กูไม่เห็นเลยทั้งสิ้น ขอสิบสองชั่วโมงนะ แม่งสักแค่หนึ่งชั่วโมงกูก็ตายละ เออเออก็ได้ก็ได้ก็ได้ เย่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 ไปกันเถอะ อวยพรให้กูด้วยว่าดากไม่แห้ง
ไอ้แค่ตายแน่ๆกูรับประกัน
สิบสองชั่วโมงน่ากลัวจัง ไม่แปลกใจหรอกทำไมไททันทีวีแมนถึงได้ฉายาว่าคิงเกย์
แต่ช่างมันไปกันที่
โอเคเลยไฟ อืม
ก่อนไปขอหอมแก้มก่อน
ได้ดี
ว้า
กุยนี่ที
ตายแล้วจีรับสมัครเลย
อย่าชมแบบนี้สิเขาเขินนะ
เขาขอเปลี่ยนจากแต่เล่นเป็นตอกแทนนะ
อะฮะ
เขาไม่ไหวละ
โอ้ยแม่ง
อ้ายบ่เชื่อสายตา ว่าภาพตรงหน้าสิเป็นความจริง ขอร้องล่ะจะติดลิขสิทธิ์เลยกูไหว้ล่ะ
แต่ก็ดีแค่ไหนที่ไอ้เจ้านายหัวดอสองตัวไม่ละเล่นเกย์กันแบบโลกแจ้งจัด ถ้าเล่นตรงนี้จริงเนี่ยกูว่าตากูพังแน่
ใครจะบ้าทำแบบนั้นนะฮะ มีแต่ผู้สติเหี้ยนั่นแหละที่จะทำแบบนั้นน่ะ
มันเคยทำ ช่างมันเถอะมันก็แค่คนเกย์กัน
เคงั้นอ้ายขอตะ
อ้าวกำทำบุญบ้างนะพี่ ส่วนกูไปหาเสือกเรื่องชาวบ้านชาวช่องเขาดีกว่า